ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Black Desert หลังจากทำวีรกรรมช่วยเหลือทั้งทหารและชาวบ้านที่หมู่บ้านเวเลีย จอร์ดีนผู้เป็นที่ปรึกษาส่วนพระองค์ของเซเรนเดียก็ส่งเจ้าหญิงจาเรตที่เป็นคู่หมั้นมาเชิญเราเข้าพบอย่างเป็นทางการ เราเลยออกเดินทางไปไฮเดลเมืองหลวงของอาณาจักรเซเรนเดีย แต่ระหว่างทางภูตดำจะบอกว่ามันได้กลิ่นบางอย่างที่น่าสนใจ เราเลยมาแวะฟาร์มอเลฮันโดรและได้เจอกับอาลุสตินที่ก่อนหน้านี้เรารู้ว่าจอร์ดีนได้มอบภารกิจด่วนให้เขามาที่นี่ และกลุ่มของเอดันก็อยู่ที่นั่นด้วย ปัญหาที่อาลุสตินถูกส่งมาจัดการ คือหลังจากมีการขุดหินดำในเหมืองใกล้ๆก็เริ่มมีสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากพลังหินดำปรากฏขึ้นมา ซึ่งสิ่งที่พวกเขาเจอที่นี่คือฟักทองที่มีชีวิต พวกเขาเลยศึกษามัน และคิดว่าเรื่องนี้เป็นฝีมือของกลุ่มอัศวินเงาที่มีเป้าหมายเป็นการชุบชีวิตเบลมอนต์หรือราชาเฮกซ์กลับขึ้นมา ซึ่งเอดันเล่าว่าเบลมอนต์ถูกกลุ่มอัศวินอรุโนไทยกำจัดไปแล้วพร้อมกับเทพอสูรคจาคาเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อน และที่ตั้งของอาณาจักรเฮกซ์ในอดีตก็อยู่ใกล้จากเซเรนเดียมาก เขาเลยไม่เข้าใจว่าทำไมพวกอัศวินเงาถึงได้มาที่นี่อาลุสตินเลยจะไปปรึกษาเฟลฮาลาวที่หมู่บ้านกรีซ ส่วนโลโอเนลจะไปคุยกับสมาคมข้อมูล เราจะตรงไปที่สันเขาคาลันดาต่อ ยังไงก็ตามนี่ไม่ใช่ปัญหาของเรา อาลุสตินเลยบอกแค่ให้เราดูแลตัวเองดีๆ อย่าให้ถูกภูตดำครอบงำได้ จากนั้นเราจะเดินทางมาถึงชายเมืองไฮเดล และเห็นว่าโอโลเนลกำลังคุยกับชายในชุดคลุมสีดำ เราเลยแอบดูเพราะคิดว่านี่อาจจะเป็นคนที่ให้หินดำกับฝ่ายต่างๆ จนกลายเป็นปัญหาที่เราเจอก่อนหน้านี้ก็ได้ พวกเธอกำลังสงสัยว่าทำไมกลุ่มอัศวินเงาถึงได้มีการเคลื่อนไหว หลังจากที่เราฟื้นขึ้นมาในห้องหินโบราณ เลยเดาไปว่าการที่เราปรากฏตัวกับการชุบชีวิตเบลมอนต์อาจจะมีการเกี่ยวข้องกัน แต่กลายเป็นว่าชายในชุดคลุมสีดำที่ชื่ออาอูสเป็นแค่คนของสมาคมที่โอโลเนลมาแลกเปลี่ยนข้อมูลด้วยเท่านั้น เราเลยเดินทางเข้าเมืองต่อและได้เจอกับจาเรตที่กำลังรอดูจอดีนในพิธีสวนสนามแต่นั่นจาเรตจำผิดไปเอง ทำให้สุดท้ายก็ไม่มีการสวนสนามให้ดู แต่จอดีนมาที่นี่จริงๆ ทำให้นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นเขา ซึ่งจอดีนจะมาดูการฝึกทหาร และได้ประลองกับทหารที่เก่งที่สุด แต่ถึงทหารคนนั้นจะเก่งที่สุดแล้ว ก็ยังฝีมือห่างไกลจากจอดีนมาก จอดีนเลยพูดปลุกใจ บอกให้ทุกคนขยันฝึกซ้อมต่อไปเพื่อความเข้มแข็งของเซเรนเดีย แต่ในระหว่างนั้นเราจะสังเกตเห็นว่ามีชายสวมชุดคลุมสีดำน่าสงสัยอยู่คนหนึ่งกำลังแอบดูสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนที่เขาจะหายไปส่วนจาเรตก็แสดงออกว่าเธอคลั่งรักจอดีนสุดๆ เธอบอกว่าภายใต้การดูแลของจอดีนทำให้กองทหารของเซเลนเดียแข็งแกร่งขึ้นซึ่งเป็นเรื่องดี แต่ในขณะเดียวกันตอนนี้เซเลนเดียก็เป็นเมืองขึ้น
It's all because of Sir Jordine.
จาเรตเลยกลัวว่าอาณาจักรคาวไพออนจะสั่งให้มีการสลายกองทหาร เธอเล่าย้อนกลับไปว่าเมื่อสิบปีก่อนมีการค้นพบหินดำทางฝั่งตะวันตกของเซเลนเดีย พอข่าวนี้แพร่ออกไปคาวไพออนที่เป็นมิตรกับเซเลนเดียมาตลอดก็อ้างเหตุผลสารพัดเพื่อประกาศสงครามแย่งชิงหินดำซึ่งในช่วงท้ายของสงครามจาเรตได้ถูกฝ่ายคาวไพออนจับตัวไปและก็เป็นจอดีนที่ช่วยเธอออกมาได้ แต่ในช่วงเวลาใกล้ๆกันครูซิโอพ่อของจาเรตที่เป็นราชาของเซเลนเดียในตอนนั้นก็ประกาศยอมแพ้ ทำให้เซเรนเดียตกเป็นเมืองขึ้น และพ่อของเธอก็ถูกลดตำแหน่งเป็นแค่ดุกแห่งเซเรนเดียเท่านั้นโชคดีที่แม่ของจาเรตเป็นเชื้อพระวงศ์ของคาไพออนทำให้พ่อของเธอยังมีอำนาจอยู่บ้างแม้ว่าตอนนี้ทางแคไพออนจะไม่มีกษัตริย์แล้วก็ตามแต่ช่วงนี้เซเรนเดียผลิตหินดำได้น้อยลงและถูกทางคาไพออนไล่บี้มาจาเรตและช่วยงานจอดีนด้วยการจ้างกลุ่มของเอดันไปขุดหาหินดำนั่นเองนอกจากนี้จาเรตยังเคยมีพี่ชายแต่เขาตายไปแล้วทำให้เมื่อจาเรตได้แต่งงานตัวเธอที่เป็นทายาทเพียงคนเดียวกับจอดีนที่เป็นสามีก็จะกลายเป็นผู้ปกครองของเซเรนเดียจากนั้นจาเรตจะพาเรามาแนะนำกับจอดีนแต่เขาจะกำลังคุยกับครูซิโอพ่อของจาเรตซึ่งจะจับใจความได้ว่าจอดีนกำลังแอบทำบางอย่างเพื่อปลดปล่อยเซเรนเดียจากคาวไพออนขณะที่ครูซิโอไม่เห็นด้วยเพราะเขาไม่อยากมีปัญหากับคาวไพออนและต้องการแค่ให้จอดีนกับจาเรตมีความสุขเท่านั้นแต่จอดีนก็รู้ตัวว่าเรากับจาเรตรออยู่ข้างนอกและได้ยินที่เขาพูดจอดีนเลยเรียกเรามาคุยด้วยซึ่งเขาก็นับถือในฝีมือของเราและเขาพร้อมใช้สิ่งที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือชื่อเสียงเพื่อให้เราช่วยเหลือผู้คนในเซเรนเดียเราเลยบอกไปว่าเรากำลังตามหาแม่มดขาวอีเลสลาซึ่งก็ดูเหมือนว่าจอดีนจะพอรู้เรื่องของอีเลสลามาบ้างอยู่แล้วและรับปากว่าจะหาข้อมูลมาให้จากนั้นจอดีนจะต้องไปเข้าประชุมต่อจาเรตเลยพาเราเข้าเมืองมาช่วยเหลือผู้คนตามที่ตกลงกับจอดีนเอาไว้ทำให้เราได้เห็นอีกมุมหนึ่งของจาเรตคือในฐานะลูกน้องนิสัยขี้วีนเอาแต่ใจอาจทำให้การทำงานกับจาเรตมีความน่าอึดอัดอยู่บ้างแต่ในอีกมุมหนึ่งจาเรตก็เป็นผู้ปกครองที่ห่วงใยประชาชนของเธอมากจริงๆจนกระทั่งจาเรตกับเราได้มาที่ฟาร์มเอลดาเพื่อเก็บภาษีแต่โคโค่ที่ดูแลฟาร์มอยู่ไม่ให้ความสำคัญกับจาเรตที่แค่มาทำงานแทนจอดีนเท่านั้นทำให้เธอกรี๊ดโวยวายขึ้นมาอีกเราเลยต้องบอกให้เธอใจเย็นๆสินค้าของฟาร์มนี้คือพัดขนฟลามิงโกที่ชาวคาเปออนชอบกันมากแต่โคโค่ก็บอกว่าเพราะจาเรตเป็นคนรสนิยมแย่แบบนี้แหละจอดีนถึงได้ไม่ค่อยมาหาพอได้ยินแบบนั้นจาเรตก็ปีแตกขึ้นมาอีกหลังจากช่วยเก็บขนฟลามิงโกเราก็ตรวจฟาร์มจนเจอสมุดบัญชีที่มีรายชื่อน่าสงสัยแต่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรพอเห็นว่าเราทำงานได้ดีจาเรตเลยพาเรามาเลี้ยงเหล้าที่โรงเตี๊ยมคางคกทองซึ่งจาเรตเป็นพวกดื่มหนักพอเมาแล้วเธอก็ตัดพ้อว่าเธอช่วยงานขนาดนี้ทำไมจอดีนถึงไม่มาหาเธอบ้างแล้วก็หลับไปเลยแต่ในอีกมุมหนึ่งของร้านเราจะได้เห็นเหตุการณ์ที่คนของคาปิออนกำลังทวงเงินจากโบนี่โรแลนด์หัวหน้าสหภาพการค้าของไฮเดลเพราะเขาไม่ได้จ่ายเงินตามกำหนดและบอกว่าหากยังเลื่อนจ่ายอีกเธอจะยึดโรงเตี๊ยมนี้ตามที่ระบุไว้ในสัญญาแต่ถึงจะทะเลาะกันเสียงดังจาเรตก็ยังหลับอยู่ในตอนที่สาวใช้กับพ่อบ้านมารับตัวจาเรตเราเลยถือโอกาสถามคาโรลินที่เป็นสาวใช้เลยบอกเราว่าผู้หญิงที่กำลังทวงเงินคืออิโซเบลแอนคาโรเทียหัวหน้ากลุ่มการค้าเซียนของคาปิออนกับโพวิออสผู้ติดตามคนสนิทของเธอแต่ถึงอิโซเบลจะกำลังกดขี่ชาวเซเรนเดียก็ไม่มีใครสามารถทำอะไรเธอได้เพราะนอกจากตอนนี้เซเรนเดียจะเป็นเมืองขึ้นของคาปิออนแล้วอิโซเบลยังเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของตระกูลเศรษฐีที่ควบตำแหน่งสมาชิกสภาของคาปิออนอีกด้วยซึ่งเมื่อดูจากท่าทางที่อยากเข้าไปช่วยของเราแล้วคาโรลินก็เตือนว่าอย่าทำอะไรที่จะเดือดร้อนมาถึงเจ้าหญิงจาเรตได้ก็แล้วกันพอพูดจบพวกเธอก็พาจาเรตออกไป เราเลยเข้ามาคุยกับ อีโซเบล ซึ่งอีโซเบลจะเป็นพวกรู้เยอะเพราะนักค้าขายที่ดีต้องให้ความสำคัญกับข้อมูลทำให้เธอจำเราได้ในทันทีจากวีรกรรมที่เราได้ทำเอาไว้ ส่วนโบนี่ที่เห็นว่าเราเป็นคนของเจ้าหญิงจาเรตก็ขอให้เราช่วยด้วยการขอยืมเงินและเขาจะคืนให้พร้อมดอกเบี้ยทีหลัง โดยสภาพที่ทนดูไม่ได้อีโซเบลเลยบอกว่าหากเราไปทวงหนี้ที่ฟาร์มลินส์กลับมาได้เธอจะยกหนี้ทั้งหมดในเดือนนี้ให้ ซึ่งเหตุผลที่ทำให้ฟาร์มลินส์ไม่สามารถจ่ายเงินตามกำหนดได้เป็นเพราะมูราน่าที่เป็นเจ้าของฟาร์มคนเก่าเพิ่งเสียชีวิตเหลือแค่ซาร่าที่เป็นภรรยาแถมแหวนแต่งงานยังหายไปอีกและฟาร์มก็กำลังถูกพวกอิมโจมตีแต่ทหารไฮเดียวที่ถูกส่งมาก็เอาแต่ทวงเงินอย่างเดียวไม่คิดจะเข้าไปสู้เพราะนอกจากนี้จะไม่ใช่ภารกิจที่พวกเขาได้รับมาแล้วพวกเขายังไม่อยากเสี่ยงอันตรายอีกด้วยทั้งที่ก่อนหน้านี้ซาร่าก็จ่ายภาษีไม่เคยขาดมาตลอดเราเลยเริ่มจากการกำจัดพวกอิมภายในฟาร์มให้ที่นี่จะได้กลับมาทำเงินได้อีกซึ่งอีโซเบลก็ตามมาดูการทำงานของเราและบอกว่าเหตุผลจริงๆที่ทำให้ทหารไม่กล้าเข้ามาในฟาร์มไม่ใช่เพราะพวกอิมกระจอกที่เราได้สู้ไปแต่เป็นเพราะเบกจอมพลังที่เป็นหัวหน้าของอิมอัลตาที่ปกป้องแท่นบูชาอยู่ต่างหากมันเป็นอิมที่ตัวใหญ่มากและแข็งแกร่งเหมือนอิมจมูกแดงเดิมทีมันออกอาละวาดไปทั่วทำลายทุกอย่างทำให้ในตอนนั้นมีการจ้างสุดยอดทหารรีเบลโทลินส์มาจัดการมันหลังจากที่แพ้ให้กับรีเบลโทลือกันว่าเบกได้เจอกับชายในชุดคลุมสีดำก่อนที่มันจะกลับมาซึ่งครั้งนี้มันได้รวบรวมสมุนวางกับดักและทำร้ายผู้คนอย่างไร้ความปราณีจนผู้คนต่างเรียกมันว่าเบกจอมพลังส่วนรีเบลโทหลังจากที่เอาชนะเบกได้เขาก็มาลงหลักปักฐานอยู่ในเซเลนเดียซึ่งตอนที่เราค้นหาแหวนแต่งงานที่หายไปของซาร่าเราจะเจอเบาะแสว่าที่นี่เคยเป็นบ้านของรีเบลโทมาก่อนเหตุผลที่เบกโจมตีที่นี่จึงเป็นการแก้แค้นรีเบลโทนั่นเอง เราเลยตามไปสู้กับเบกที่อยู่ไม่ไกลจากแท่นทำพิธีของพวกอิมแต่หลังจากเอาชนะมาได้แทนที่จะเจอหินดำเรากลับเจอแหวนแต่งงานที่หายไปซึ่งเป็นสมบัติล้ำค่าของซาร่าเธอเลยยินดีจะขายอะไรก็ตามที่ขายได้เพื่อใช้หนี้ขอแค่ให้เธอได้เก็บแหวนแต่งงานเอาไว้ก็พอกลุ่มการค้าของไฮเดลจึงรอดจากการถูกกลุ่มการค้าเซียนของอิซาเบลครอบครองมาได้แต่โลอิกก็มาหาเราเพราะจอดีนบอกให้จาเรตเรียกเรามาพบซึ่งถึงแม้จอดีนจะเป็นถึงที่ปรึกษาส่วนพระองค์แต่เขากลับทำงานในห้องเล็กๆรกๆเท่านั้นเขาบอกกับเราว่าเป้าหมายลับๆของเขาคือการทำให้เซเรนเดียแข็งแกร่งกว่าคาไพออนและเขาก็อยากให้คนที่มีฝีมือแบบเรามาช่วยทำให้เป้าหมายนี้สำเร็จโดยการไปกำจัดทหารกบฏในเขตมองเบอร์เดลทางตะวันตกเฉียงใต้แต่คนที่เป็นผู้นำทหารกบฏคืออัลฟองโซรูดี้ที่เป็นเพื่อนสนิทของทั้งจาเรตและจอดีนพอได้ยินคำสั่งจาเรตก็ค้านทันทีเพราะจอดีนจะสั่งฆ่าเพื่อนของพวกเธอแบบนี้ไม่ได้แต่จอดีนมองว่านั่นเป็นเรื่องส่วนตัวและผลประโยชน์ของอาณาจักรต้องมาก่อนและจาเรตที่เป็นทายาทของแผ่นดินนี้ก็ควรจะต้องเข้มแข็งและเป็นธรรมด้วยเช่นกันถ้าไม่ติดว่าตอนนี้กำลังจัดการเรื่องโจรป่าบิรากีอยู่จอดีนจะนำทหารบุกปราสาทมองเบอร์เดลเองเลยด้วยซ้ำหลังจากคุยกับจอดีนจบจาเรตเลยขอคุยกับเราต่อซึ่งจะเห็นว่าห้องของจาเรตเต็มไปด้วยของมีค่ามากมายต่างจากห้องของจอดีนมากจาเรตจะเล่าเรื่องระหว่างเธอจอดีนและอันฟองโซที่เป็นหัวหน้ากบฏของมองเบอร์เดลให้ฟังซึ่งเรื่องนี้จะถูกเล่าในหลายๆมุมสำหรับมุมของจาเรตแล้ว ตัวเธอเป็นสายเลือดกษัตริย์เซเลนเดีย จอร์ดีนเป็นลูกชายขุนนาง และอัลฟองโซเป็นลูกชายอัศวิน ถึงแม้ฐานะของทั้งสามคนจะต่างกัน แต่พวกเธอก็คบหาเป็นเพื่อนกันมานาน จนกระทั่งเกิดสงครามแย่งชิงหินดำขึ้นทำให้จอร์ดินกับอัลฟองโซต้องเข้าไปเป็นทหารในกองทัพของกัปตันคริฟ ขณะที่ในช่วงนั้นจาเรตจะถูกเก็บตัวไว้ในปราสาทตลอด ทำให้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในสงครามบ้าง แต่ในตอนที่ศัตรูบุกมาถึงไฮเดล จาเรตก็พยายามหนีแต่ถูกจับตัวเอาไว้ได้ ตอนนั้นเธอคิดว่าตัวเองคงไม่รอดแล้ว แต่จอร์ดินก็บุกเข้ามาช่วยเธอออกไปทำให้จาเรตหลงรักจอร์ดินตั้งแต่ตอนนั้น เมื่อสงครามจบลง จอร์ดินก็ได้เลื่อนขั้นขึ้นมาเป็นที่ปรึกษาส่วนพระองค์ และเป็นคู่หมั้นของจาเรต แต่อัลฟองโซกลับไม่ได้ยินดีกับเรื่องนี้ด้วย เขาเลยไม่ยอมมาเจอกับทั้งคู่อีก และกลายเป็นหัวหน้าทหารกบฏที่คอยคุกคามไฮเดลในเวลาต่อมา ถึงอย่างนั้นจาเรตก็ยังนับว่าอัลฟองโซเป็นเพื่อน เธอเลยขอให้เรารับปากว่าจะไม่ฆ่าเขา แต่เรากับจาเรตจะเห็นว่าจอร์ดินกับครูซิโอแอบประชุมกันแบบไม่เป็นทางการที่ชั้นบนเลยแอบตามไปดู เพราะคิดว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอัลฟองโซก็ได้ แต่ที่พวกเขาคุยกันคือเรื่องที่ดอสันผู้ดูแลโรงสกัดหินดำที่เขาไปอ้อนส่งมาอาจกำลังยักยอกและไปความผิดให้เซเรนเดียอยู่ เพราะดอสันได้ส่งดาบเล่มหนึ่งมาเป็นของขวัญให้จอร์ดีน ภายนอกมันอาจดูเหมือนดาบทั่วไป แต่มันมีพลังความมืดอัดแน่นอยู่ข้างใน แสดงว่าดาบเล่มนี้ถูกตีขึ้นจากหินดำที่มีความบริสุทธิ์สูง เรื่องที่จอร์ดินกำลังพูดอยู่เป็นเรื่องสำคัญ แต่ในเมื่อเขาไม่ได้พูดถึงอัลฟองโซ เรื่องนี้จึงยังไม่เกี่ยวอะไรกับเรา เรากับจาเรตและเดินทางไปฟาร์มโมเรทีที่อยู่ใกล้กับมงเบอร์เดลมากที่สุด เพราะมงเบอร์เดลเป็นแค่ซากปราสาท แต่พวกกบฏก็ยังอยู่กันได้ แปลว่าต้องมีคนคอยสนับสนุนเสบียงอยู่ และฟาร์มโมเรทีที่อยู่ใกล้ก็ดูมีความเป็นไปได้มากที่สุด แต่เธอก็พบว่าที่ฟาร์มนั้นทำแต่งานของตัวเองจนยุ่งเกินกว่าจะสนใจเรื่องกบฏ และยังจ่ายภาษีถูกต้องตรงตามเวลา ฟาร์มนี้เลยไม่น่าใช่คนที่แอบช่วยฝ่ายกบฏอยู่ แต่อิโซเบลก็มาถึงและทวงหนี้จากเมอร์เซียนที่เป็นเจ้าของฟาร์ม พอเห็นว่าอิโซเบลกดขี่ชาวเซเรนเดีย เราเลยเข้าไปขวาง แต่อิโซเบลก็บอกว่าคนที่ยืมเงินไปแล้วไม่คืนต่างหากที่เป็นคนผิด และเธอก็ไม่ได้เคี่ยวขนาดสั่งว่าต้องจ่ายเดี๋ยวนี้ตอนนี้อีกด้วย ซึ่งเธอเองก็มีความสงสารเหมือนกันเพราะได้ยินมาว่าช่วงนี้เซเรนเดียเก็บภาษีแพงขึ้นมากทำให้เหตุผลที่หลายๆคนกลายเป็นหนี้เธอ ก็เพราะต้องเอาเงินไปจ่ายภาษีนี่แหละ และหนึ่งในลูกหนี้ของเธอก็คืออัลฟองโซ แต่เธอไม่กล้าไปทวงเงินเขาเพราะได้ยินมาว่าเขาครอบครองหินดำอยู่ พอรู้ว่าเรากำลังจะไปสู้กับอัลฟองโซ อิโซเบลเลยจะใช้โอกาสที่เราเคลียร์ทางให้เข้าไปทวงเงินซะเลย พอได้ยินว่าอิโซเบลจะใช้ประโยชน์จากเรา จาเรตก็ไม่พอใจ เพราะเธอถือว่าเราเป็นคนของเธอ แต่วีนไปก็เท่านั้น เพราะอิโซเบลไม่ได้จะทำอะไร นอกจากแค่เดินไปทางเดียวกันเฉยๆ ทำให้เรา จาเรต อิโซเบล และโพวิออส เดินทางไปที่ประตูภาคตะวันออกที่ทหารกำลังสู้กับกองกบฏของอัลฟองโซด้วยกัน คนที่ดูแลค่ายนี้คือเอลบาโนทีโท ซึ่งเขาจะบ่นว่าในเวลาแบบนี้ กลุ่มของอัลฟองโซที่เป็นชาวเซเรนเดียน่าจะมาร่วมมือกัน ไม่ใช่สู้กันเองแบบนี้ และตัดพ้อว่าเดิมที่อัลฟองโซเป็นแค่ลูกชาวนาแต่พอเป็นเพื่อนกับจาเรตที่เป็นคนใหญ่คนโตเลยได้ยกระดับเป็นบารอนของมงเบอร์เดลเฉยเลย ขณะที่ตัวเขาทำงานแทบตายกลับยังเป็นแค่ทหารตอกต่อย แต่ระหว่างที่คุยกันอยู่ของทหารกบฏก็เปิดการโจมตีอย่างหนักหน่วง เอลบาโนกับโพวิออสเลยคุ้มกันจาเรตกับอิโซเบลไปหลบข้างในเต็นท์แต่พออัลฟองโซเห็นว่าเรามีพลังของภูตดำเขาก็ถอนกำลังกลับไป ด้วยความที่ก่อนหน้านี้จาเรตเคยถูกจับตัวไปเป็นเชลยทำให้เธอตั้งสติไม่ได้เพราะอาการ พี ที เอส ดี แต่ก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่าเราห้ามฆ่าอัลฟองโซเด็ดขาด
He was the
ขณะที่อิโซเบลจะแอบตกลงกับเราเพราะเธอรู้ว่าถึงแม้จาเรตจะเป็นเจ้าหญิงขี้วีนแต่เธอก็รักพวกพ้องมากภารกิจนี้จาเรตเลยต้องห้ามไม่ให้เราฆ่าอัลฟองโซที่เป็นเพื่อนสนิทของเธอแน่สิ่งที่อิโซเบลต้องการคือหลังจากที่เราเอาชนะอัลฟองโซได้แล้วเธออยากให้เราใช้นกพิราบส่งข้อความมาบอกเธอจะได้ตามเข้าไปซึ่งสิ่งที่เธอขอก็ไม่ได้เป็นการหักหลังจาเรตและอิโซเบลยังสัญญาจะให้รางวัลกับเราอีกด้วย หลังจากเอาชนะอัลฟองโซได้เขาก็บอกให้เราฆ่าเขาซะพอดูจากภูตดำที่มากับเราอัลฟองโซก็เข้าใจว่าจอร์ดีนได้จ้างเราด้วยหินดำให้มาฆ่าเขาแต่เราไม่ทำอัลฟองโซเลยเล่าเรื่องในฝั่งของเขาให้ฟังว่าเขาแอบหลงรักจาเรตมาตลอดแต่ตัวเขาเป็นแค่ลูกของอัศวินยากจนในเขตมองเบอร์เดลส่วนจาเรตเป็นเจ้าหญิงที่ถึงแม้จะขี้วีนแต่เขาก็มองเห็นเธอเป็นนางฟ้าทำให้อัลฟองโซไม่กล้าจะสารภาพออกไปจนกระทั่งพวกเขาต้องทำสงครามกับคาวไปออนแต่หลังจากที่พ่อของจอร์ดีนเสียชีวิตในสงครามจอร์ดีนที่เคยสดใสก็เปลี่ยนไปกลายเป็นคนเคร่งขรึมจากนั้นทั้งอัลฟองโซและจอร์ดีนก็ได้เข้าร่วมกองทัพของกัปตันคลิฟที่แนวหน้าแต่ในตอนที่ชัยชนะอยู่ใกล้แค่เอื้อมจาเรตก็ถูกจับตัวไปซึ่งอัลฟองโซก็รู้มาว่าคนที่อยู่เบื้องหลังการลักพาตัวจาเรตก็คือคนรักของจอร์ดีนในช่วงเวลานั้นแต่เขาไม่ได้พูดอะไรออกมาเพราะเห็นแก่เพื่อนสนิทและอัลฟองโซยังต้องขอให้จอร์ดีนช่วยเขาพาจาเรตกลับมาด้วยอัลฟองโซจึงเป็นคนขอให้กัปตันคลิฟตั้งหน่วยพิเศษขึ้นมาเพื่อช่วยจาเรตโดยวางแผนเอาไว้ว่าตัวเขาจะเป็นคนเข้าไปช่วยจาเรตออกมาเองและเมื่อสงครามนี้จบลงอัลฟองโซก็จะขอจาเรตแต่งงานในฐานะวีรบุรุษสงครามแต่พอถึงเวลาจริงจอร์ดินกลับไม่ทำตามแผนและเข้าไปช่วยจาเรตด้วยตัวเองแถมยังทำให้อัลฟองโซได้รับบาดเจ็บที่ขาอีกด้วยเมื่อสงครามจบลงจอร์ดินเลยได้เลื่อนขั้นเป็นที่ปรึกษาส่วนพระองค์และเป็นคู่หมั้นของจาเรตขณะที่เขตมองเบอร์เดลถูกคาวเปออนทำลายยับอัลฟองโซเลยกลายเป็นแค่บารอนของซากปราสาทซึ่งเขาก็ไม่ได้งองแงอะไรและหันมาใช้ชีวิตชาวไร่อยู่เงียบๆจนไปรู้มาว่าจอร์ดินคิดจะเปิดสงครามกับคาวเปออนอีกครั้งโดยความไม่อยากให้เกิดความสูญเสียขึ้นอีกอัลฟองโซจึงก่อตั้งกลุ่มกบฏขึ้นมาเพื่อขัดขาไม่ให้จอร์ดินทำตามแผนของตัวเองได้พอเห็นเราอัลฟองโซเลยปักใจเชื่อว่าจอร์ดินต้องเป็นคนส่งเรามาแน่ๆเราเลยอธิบายว่าคนที่ส่งเรามาคือจาเรตที่สั่งไม่ให้ฆ่าเขาต่างหากซึ่งอัลฟองโซก็เหมือนจะยังไม่เชื่อว่าจาเรตจะยังนับเขาเป็นเพื่อนหลังจากที่เขากลายเป็นกบฏของเซเลนเดียไปแล้วแต่พอเราส่งนกพิราบเรียกอิโซเบลเข้ามาอัลฟองโซก็งงไปกันใหญ่ว่าเราที่เป็นนักฆ่าของจอร์ดีนมาอยู่กับอิโซเบลได้ยังไงเพราะเป็นอิโซเบลนี่แหละที่แอบสนับสนุนกลุ่มกบฏของเขาอยู่ซึ่งอิโซเบลอธิบายเรื่องนี้ว่านอกจากเธอจะเป็นทายาทตระกูลเศรษฐีแล้วพ่อของเธอยังเป็นสมาชิกสภาของคาวไปออนเธอจึงไม่อยากให้สงครามเกิดขึ้นเหมือนกันที่เราเห็นว่าอิโซเบลแอบช่วยอัลฟองโซและระรานชาวเซเลนเดียคอยทวงเงินตรงนั้นตรงนี้ทั้งหมดก็เพื่อตัดกำลังไม่ให้จอร์ดีนสามารถเปิดสงครามได้แต่ฝ่ายของอัลฟอนโซอ่อนแอจนต้านทหารของเอลบาโนไม่ไหวเขาเลยต้องขโมยหินดำมาและใช้พลังของมันจนเสียสติอิโซเบลเลยต้องยืมมือเรากำลับอัลฟองโซเพื่อควบคุมสถานการณ์และเสนอให้อัลฟองโซส่งหินดำนั้นมาให้เธอหากเขายังอยากรักษาความสัมพันธ์กับกลุ่มการค้าเอาไว้ ซึ่งอัลฟองโซก็ยอมแต่โดยดีเพราะรู้ตัวว่าเขากำลังถูกหินดำครอบงำระหว่างนี้อัลฟองโซก็จะกลับมาทำหน้าที่เดิมในเกมของอิโซเบลนั่นคือคอยขัดขาจอดีนและรอจนกว่าเวลาของเขาจะมาถึงแต่เพราะทั้งคดีอิมจมูกแดงและกิยาสที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องจบลงที่หินดำหายไปอย่างเป็นปริศนาอิโซเบลเลยเดาได้ว่าเรากำลังแอบรวบรวมพลังของหินดำอยู่ซึ่งเธอไม่สนใจว่าเราทำแบบนั้นไปทำไมแต่อิโซเบลก็เสนอจะมอบหินดำของอัลฟอนโซให้กับเราหากเราช่วยเธอยับยั้งสงครามระหว่างเซเลนเดียกับคาลเปออนที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ
Became close friends with Princess Jirette and Jordine, the son of a secretary. Things have become a bit complicated now, but back then, Jirette was nothing short of an angel. My feelings for her grew.